มันเป็นเจตจำนงแห่ง Great Spirit นี่คือหลักคำสอนของพวกเขา สวัสดีครับ ผมนาย Lanchaster สำหรับวันนี้ก็เป็นคิวของสิบผู้คุมกฎแห่งเผ่าปัตที่ปรากฏในเรื่องชาแมนคิง ซึ่งนี่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นการ spoil อย่างมากจนถึงมากที่สุด ถ้าเพื่อนๆเตรียมใจเอาไว้แล้ว ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go เผ่าปัตเป็นกลุ่มหมอผีพื้นเมืองประจำอเมริกา ที่คอยรับหน้าที่ในการเป็นกลางและพิทักษ์ Great Spirit ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การมีอยู่ของพวกเขานั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่ออดีตอันแสนไกล ผู้มาเยือนต่างดาว หรือมนุษย์ต่างดาวได้ประสบอุบัติเหตุระหว่างลงสำรวจโลก ผู้มาเยือนที่ใกล้จะตายจากอุบัติเหตุนั้นได้รับการช่วยเหลือจากเหล่าชาแมนทำให้เขานั้นรอดตายมาได้ ผู้มาเยือนคนดังกล่าวได้ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกับเหล่าชาแมน ไม่นานเขาก็สามารถเข้ากับทุกคนได้ ผู้มาเยือนนั้นได้สอนภูมิปัญญาของตนเองให้กับเหล่าชาแมนได้รู้กัน ทำให้รู้อีกว่าเหล่าผู้มาเยือนนี้ได้มายังโลกหลายต่อหลายครั้งแล้ว วิทยาการของมนุษย์ที่ก้าวหน้าอย่างผิดปกติในอดีตนั้น ก็ล้วนแล้วแต่มีพวกเขานั้นอยู่เบื้องหลังกันทั้งสิ้น ด้วยความรู้นี้เองทำให้เผ่าปัตสามารถจัดการแข่งขันชาแมนไฟท์ขึ้นมาได้ ไม่ว่ามนุษย์นั้นจะก้าวหน้าสักเพียงใด แต่พอถึงจุดๆหนึ่งแล้ว คนเหล่านี้ก็กลับมองหาสิ่งสิ่งหนึ่งเสมอ นั่นก็คือหัวใจ หัวใจนี้เองถือเป็นแกนหลักของการแข่งขันชาแมนไฟท์ซึ่งเป็นเหมือนบททดสอบในการตามหาหัวใจของเหล่าชาแมนด้วยเช่นกัน นี่เป็นคำกล่าวของผู้คุมกฎคนสุดท้ายที่ได้บอกพวกโยเอาไว้ ถึงแม้ว่าเผ่าปัตนั้นจะมีวิทยาการขั้นสูงแค่ไหนก็ตาม พวกเขาก็เลือกที่จะเป็นเบื้องหลังของโลก ไม่เปิดเผยตัวเองแต่อย่างใด แต่พวกเขานั้นจะเปิดเผยตัวเองก็ต่อเมื่อเวลาแห่งชาแมนไฟท์ได้มาถึง หรือสัญญาณนั้นก็คือดาวหางลาโกที่จะเคลื่อนผ่านโลกทุกๆห้าร้อยปี ทำให้พวกเขานั้นตัดสินใจปรากฏตัวขึ้นมา แต่ในการปรากฏตัวแต่ละครั้งของเผ่าปัตนั้นจะแตกต่างออกไปตามความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อโลกในยุคสมัยนั้น เช่น ในศตวรรษที่ สิบห้า พวกเขาเลือกใช้ทีมของเทมพลาไนท์เป็นหลักครับ นอกจากเหล่าผู้คุมกฎแล้ว เผ่าปัตยังมีประชากรที่เป็นคนปกติอยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่งเมื่อมีการแข่งขันขึ้นมาแล้ว พวกเขาจึงได้อพยพไปอยู่ที่อื่นเพื่อความปลอดภัย โดยจะมีเหล่าสีผู้คุมกฎนั้น คอยรับหน้าที่ในการดูแลหมู่บ้านและงานต่างๆในหมู่บ้านเอง ไม่ว่าจะเป็นการขายของฝาก การทำร้านกาแฟ เป็นต้นครับ เผ่าปัตนั้นยังคอยรับหน้าที่ในการดูแลห้ามหาวิญญาณธาตุอีกด้วย และนั่นเองก็เป็นเหตุผลที่ฮาโอในชาติที่แล้วเลือกเกิดเป็นเผ่าปัตเพื่อที่จะขโมย Spirit of Fire มานั่นเอง สิบผู้คุมกฎเป็นตำแหน่งของกรรมการที่คอยดูแลการแข่งขันชาแมนไฟท์ซึ่งพวกเขาได้รับการตั้งชื่อตามตารางธาตุ พวกเขานั้นยังคอยพิทักษ์และดูแลชาแมนคิงด้วย โดยพวกเขาจะมีหน้าที่ไปประจำตำแหน่งแต่ละแผนหรือห้องที่มีสภาพภูมิประเทศที่แตกต่างกันไปสิบห้อง คนที่จะเข้าไปท้าทายชาแมนคิงได้นั้นจะต้องผ่านพวกเขาทั้งสิบคนไปก่อน ถึงแม้ว่าจะเป็นกรรมการที่มีอำนาจในการคุมการแข่งขันได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้ว พวกเขายังมีตำแหน่งที่สูงกว่าตนเองอีก ซึ่งก็คือ ท่านแม่เฒ่าโกวาหรือทองคำนั่นเอง ซึ่งเธอนั้นถือเป็นผู้มีตำแหน่งสูงสุดในเผ่าอีกด้วย แม่เฒ่าได้ใช้นกโทเทม วิญญาณระดับเทพเจ้าในการ oversoul คาดกันว่าตัวของเธอนั้นมีพลังเกือบถึงล้านเลยทีเดียว ในแผนที่เธอรับหน้าที่ในการดูแลนั้นก็คือห้องของชาแมนคิง ซึ่งเป็นห้องที่แยกอยู่จากทั้งสิบแผนอีกครับ ผู้คุมกฎคนแรกที่ผมจะพาเพื่อนไปรู้จักนั้นก็คือซิลเวอร์หรือซิลวา ตัวแทนแห่งเงิน ซิลเวอร์มีวิญญาณประจำตัวนั้นก็คือเหล่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าที่มีอายุวิญญาณถึงห้าร้อยปี ซึ่งกลายสภาพกลายเป็นวิญญาณระดับทูตทั้งหมด ซิลเวอร์เป็นผู้คุมกฎที่รับหน้าที่ในการทดสอบโยและริว แต่ด้วยความที่ถูกชะตากับโยทำให้เขามีจิตใจที่แอบเอ็นเอียงเข้าข้างโยอยู่บ้าง จนแม่เฒ่าโกว่านั้นจะต้องสั่งให้เขาไปดูแลเลนแทน ซิลเวอร์ถูกจับได้อีกครั้งว่าไม่เป็นกลาง เมื่อเขาแอบส่งข้อมูลและคิดที่จะทรยศกับเผ่าปัตจนทำให้เขานั้นจะต้องถูกขัง ซิลเวอร์ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในช่วงการแข่งขันรอบสุดท้าย เขาได้เข้ามาโจมตีพวกของโย ซึ่งในตอนนั้นพวกโยมีระดับพลังชาแมนอยู่ในระดับหนึ่งแสนกันแล้ว แต่ซิลเวอร์นั้นก็สามารถสู้กับพวกเขาได้อย่างสบายๆ นั่นเองก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเผ่าปัตที่เราเห็นในตอนแรกๆ พวกเขานั้นได้แอบซ่อนพลังที่แท้จริงเอาไว้ ซิลเวอร์ปรากฏตัวอีกครั้งในแผนที่เก้า แผนธารน้ำแข็ง ก่อนที่ถูกโยนั้นจัดการไป ผู้คุมกฎคนที่สอง คาริม หรือโพแทสเซียมในภาษาญี่ปุ่น ผู้คุมกฎคนนี้เป็นคนที่ดูใจดีเป็นอย่างมาก เขาเป็นเพื่อนสนิทกับซิลเวอร์ ซึ่งคอยรับหน้าที่ในการทดสอบโฮโลโฮโลและเหล่าไอเมน เขามีวิญญาณประจำตัวก็คือวัวกระทิง ซึ่งชื่อของมันก็คือไอ้เจ้าเขียวดำ ในศึกของแผนเขาได้รับหน้าที่ในการดูแลแผนที่ห้า แผนที่ราบสูง เมื่อพวกโยมาถึงแผนดังกล่าว เขาให้คำแนะนำกับพวกโยให้ไปนอนพักเอาแรงก่อน ก่อนที่จะมาลุยกันในวันพรุ่งนี้ คาริมนั้นเป็นคนที่มีจิตใจดีอย่างมาก จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของชีวิต เขาได้ต่อสู้กับโฮโลโฮโล เพื่อดึงนิสัยที่แท้จริงของโฮโลโฮโลออกมา จนในที่สุดเขาก็ถูกโฮโลโฮโลจัดการจนตายไปในที่สุด ผู้คุมกฎคนต่อมาคนที่สาม ลาดิมหรือเรเดียม เขาเป็นพิธีกรประจำการแข่งขันนี้ ซึ่งเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการของฮาโอ ลาดิมนี้รับหน้าที่ดูแลทีมตัวประกอบทั้งสองทีม วิญญาณประจำตัวของเขาก็คือนกกระทุ่ง ชื่อเจ้าดาบทองคำขาว เขารับหน้าที่ดูแลแผนที่สี่ แผนทะเลสาบ เมื่อมาถึงดังแผนนี้ เขาได้จัดการฆ่าเฟลที่แปด ตัวชุบประจำทีมไป ก่อนที่โยนั้นจะได้เข้ามาจัดการเขาด้วยเพลงดาบไร้รูปร่าง คนต่อมาคนที่สี่ นิโคม หรือโคเมียมอัลลอย นิโคมขึ้นรับตำแหน่งแทนพี่ชายของเขาที่ถูกเลนฆ่าตายไป ทำให้เขาเป็นผู้คุมที่มีอายุน้อยที่สุดในกลุ่ม นิโคมได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ติดตามของฮาโอ เพื่อที่จะได้จัดการกับเตาเลน เขารับหน้าที่ในการดูแลหนึ่งในทีมของลูกสมุนฮาโอ ทีมนาย และก็เฟลที่แปดครับ ซึ่งวิญญาณประจำตัวของเขาก็คือแมงป่อง ชื่อไอ้เจ้าแส้เหลือง ในศึกของแพน เขาได้รับหน้าที่ในการดูแลแพนที่เจ็ด แพนของถ้ำ ก่อนที่จะถูกเตาเล่นนั้นจัดการไป ผู้คุมคนที่ห้า แมกนา หรือแมกนีเซียม เขาทำหน้าที่คอยดูแลนิโคมที่ยังเป็นเด็กอยู่ในผู้คุมกฎ ทำให้เขานั้นต้องเข้าไปเป็นผู้ติดตามของ ฮาโอ รับหน้าที่ในการดูแลทีมของ ฮาโอ ทีมสามสาว แล้วก็ทีมตัวประกอบอีกหนึ่งทีม วิญญาณประจำตัวของเขาก็คือนกฮูกเขาใหญ่ หรือชื่อแมกนีสโคป ซึ่งเขาได้รับหน้าที่ในการดูแลแผนที่สาม แผนภูเขาไฟ ก่อนที่ถูกเต่าเลนนั้นจัดการไป ผู้คุมกฎคนที่หก นามาริ หรือตะกัวในภาษาญี่ปุ่น เขาคอยดูแลทีมของกันดาระและหนึ่งในทีมของ ฮาโอ อีกด้วย ซึ่งตัวของเขานั้นทำหน้าที่เป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เมื่อถึงศึกของแพนแล้วก็ เขาเป็นผู้พิทักษ์แพนแรก หรือแพนทะเลทราย เมื่อเข้ามายังแพนนี้แล้ว เขาได้จัดการริวอย่างง่ายดาย ก่อนที่จะถูกเต่าเลนและโฮโลโฮโลลุมจนตายไปในที่สุด วิญญาณประจำตัวของเขาก็คืองูเห่า ชื่อ ไอ้เจ้าเชือกแดง ผู้คุมกฎคนที่เจ็ด บอน หรือทองแดง เขาคอยรับหน้าที่ในการดูแลทีม X-Law และ Research ตัวของเขานั้นเริ่มมีบทบาทเมื่อซิลเวอร์ได้พยายามจะทรยศเผ่าปัดด้วยการขโมยสี่มหาวิญญาณธาตุที่เหลือไปให้กับพวกโยตามข้อตกลงที่ได้ตกลงไว้กับแอนนา ท่านแม่เฒ่าโกวาที่ได้ไหวตัวทันเสียก่อน จึงได้สั่งให้บอนคอยรับหน้าที่ในการสั่งสอนเรื่องหน้าที่ของเผ่าปัดให้กับซิลเวอร์ ตัวของเขานั้นรับหน้าที่ในการดูแลแผนที่สอง แผนหุบเขา วิญญาณประจำตัวของเขาก็คือแมงมุม ชื่อไอ้เจ้าตะไคร่น้ำเงิน ผู้คุมกฎคนที่แปด ลีนิม หรือลีเนียม เขาคอยรับหน้าที่ในการดูแลทีมตัวประกอบสองทีม และก็ช็อกโกเลิฟครับ ลีนิม เขามีนิสัยที่ค่อนข้างจะแปลกๆ เลยทำให้ต้องทำงานร่วมกับบอนอยู่เสมอ เขารับหน้าที่ในการดูแลแผนที่หก แผนป่า ซึ่งการ Oversoul ของเขาเป็นการพรางตัวอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ด้วยวิชาอ่านใจของโอปาโจทำให้ตัวตนของเขานั้นถูกเจอในที่สุด วิญญาณประจำตัวของเขาก็คือ กิ้งก่าคาเมเลียน ชื่อไอ้เจ้าพระคุมโปร่งใส ผู้คุมคนที่เก้า ทาริม หรือแทเลียม เขาทำงานอยู่ในร้านกาแฟ ปัตคาเฟ่ ทาริม เขาคอยรับหน้าที่ในการดูแลทีมของพ่อของโย และอีกทีมตัวประกอบ ซึ่งเขานั้นมีนิสัยที่ดูสบายๆ คล้ายกับโย แถมยังถูกฮาโอเบี้ยวเงินค่ากาแฟอีกด้วย วิญญาณประจำตัวของเขาก็คือ พืช และเขาเองก็ใช้เมล็ดพืชจำนวนมากในการเป็นสื่อกลางในการ Oversoul ในศึกของแผน เขารับหน้าที่ในการดูแลแผนที่แปด แผนทะเล ถึงแม้ว่าเขานั้นจะดูติ่มๆ แต่เมื่อเขาได้สู้แล้วล่ะก็ เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเก่งอย่างมากในบรรดาสี่ผู้คุมกฎ แม้ว่าเต่าเลน โฮโลโฮโล ริว ช็อกโกเลิฟ จะลุมเขาก็ยังไม่สามารถสู้เขาได้เลย จนกระทั่งช็อกโกเลิฟได้ใช้พลังธาตุธาตุสายลม จนกระทั่งจัดการเขาได้ในที่สุด ผู้คุมกฎคนสุดท้าย รัตเทอร์ฟอร์ หรือรัตเทอร์ฟอร์เดียม เธอปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของมนุษย์ต่างดาว ซึ่งคอยดูแลแผนสุดท้าย แผนที่สิบ แผนอวกาศ วิญญาณประจำตัวของเธอก็คือ มนุษย์ต่างดาวที่ได้สอนวิทยาการให้กับหอบปัตในตอนต้นที่ผมได้อธิบายไป เธอได้ถูกเฉลยภายหลังว่าเป็นแค่เพียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้น และนั่นแหละครับก็คือสิบผู้คุมกฎ ซึ่งตัวของผมคงต้องขอแถมอีกสักคน นั่นก็คือโคมหรือโคเมียม ชายผู้ได้ตายไปตอนต้นเรื่อง เขาเป็นคนที่มีนิสัยที่ใจดีเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งตอนตายเอง เขาก็คงยิ้มอยู่เสมอ โคมนั้นเป็นพี่ชายของนิโคม อีกทั้งยังเป็นเพื่อนสนิทของซิลเวอร์และคาริมอีกด้วย ซึ่งวิญญาณประจำตัวของเขาก็คือตั๊กแตนสีม่วง Purple Kick ครับ และนี่แหละครับก็คือข้อมูลของเผ่าปัดทั้งหมดที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนหรือข้อมูลตรงไหนตกหล่นไป รบกวนเพื่อนๆบอกกล่าวผมในคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ